วันรับแขกวันนี้นะคะ ต้องมาพูดคุยกับผู้หญิงคนนี้ค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดถามเรื่องแบรนด์เนมเนี่ยนะคะ เธอรู้หมดเลยค่ะ ดาราคนไหนใส่ของจริงของปลอมเธอจับโป๊ะได้หมดเลยนะคะ แต่ทำไมเธอถึงมาหลงไหลในแบรนด์หนึ่งของเมืองไทย มาพูดคุยกันค่ะ น้องแอร์ภัณฑิลาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่บุ๋มสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
คือต้องบอกแม่บุ๋มว่าจริง
คือ
ๆ แล้วเนี่ยเกริ่นมาว่าหนูชอบแบรนด์เนมเนี่ย
อืม
ก็คงจะไม่ผิดเพราะว่าจริง ๆ ต้องบอกว่าอาจจะเป็นสาวช่างเลือกแม่
อ่า
จะเป็นแบบว่าช่างเลือกใช้ของนู่นนี่นั่นแต่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นทุก item นะแม่
อืม
ไม่ต้องแบรนด์เนมทุกอย่างแต่ว่าอันไหนอ่ะ
คือให้รู้จริง
ใช่
อืม
เราก็รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราก็หลงเสน่ห์แบบว่าของความเป็นแบรนด์เนมเพราะว่าแอลรู้สึกว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจ
ค่ะ อ่า
แล้วก็จริงๆเนี่ยก็ซื้อบางอย่างนะแม่ก็จะมีกระเป๋าแล้วก็น้ำหอม
ค่ะ อืม
คือแอร์ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นคนที่concern ในเรื่องของกลิ่นตัวมาก
ค่ะ
คือแอร์จะฉีดน้ำหอมตลอดเวลาถ้าใครเนี่ยไปถ่ายงานกับแอร์ก็จะเห็นเลยว่าก่อนเข้าแม่เห็นไหม
อือฮึ ค่ะ อ่ามี
ก่อนเข้าสตูหนูก็ต้อง เพื่อความมั่นใจ เพราะหนูรู้สึกว่าวันไหนที่เรารู้สึกมีกลิ่นตัว มันจะรู้สึกไม่มั่นใจแม่บุ๋มจะกอดหนูหนูก็ไม่กล้ากอดแม่บุ๋มจะยกมุงยกไม้ยกมือมันก็รู้สึกไม่มั่นใจไปหมดแล้วอย่างเราอะค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างแอร์อาชีพแอร์เนี่ยต้องวิ่งงาน
อืม อา อา อะฮะ ค่ะ
พอวิ่งงานนู่นนี่นั่นแม่บางทีมันมีกลิ่นตัวแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยความมั่นใจของเรามันลดลงไปเสน่ห์ของเรา
อื ม
ความกล้าพูดเนี่ยกล้าทำของเราเนี่ยมันลดลงไปเลยเพราะฉะนั้นแอร์เลยรู้สึกว่าแอร์เนี่ยเป็นคนให้ความสำคัญกับเรื่องน้ำหอม
อืม ค่ะ
จนทำให้แอร์ได้มารู้จักกับ Madame Fin คือแอร์ก็เหมือนแม่บุ๋มแบบเนี้ย
ค่ะ
มายืนคุยแบบเนี้ยแล้วก็รู้จักกับ Madame Fin มานานแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เห็นทั้งพี่โดมน้องเมทันกวินปุ้มปุ้ยมาหรือว่าพี่ใหม่เจริญปุระมา
เออ
แล้ว Madame Fin เขาออกมาแล้ว
ค่ะ
3 รุ่นด้วยกัน รุ่นคลาสสิก
อืม
รุ่นวีรุ่น summer หนูก็ยืนคุยกับแม่บุ๋มแบบเนี้ย
ค่ะ อา
มันจะขนาดนั้นเชียวเหรอเนี่ยไอ้ที่เขาคุยเนี่ยจริงปะเนี่ยดาราคนนู้นคนนี้เนี่ยเขาใช้จริงปะเนี่ย
เออ นั่นน่ะสิ เออ
เนี่ยของฉันเนี่ยใช้ขวดละเป็นหมื่นจากยุโรปเลยนะ
อาๆ
มันยังไม่ได้ขนาดนั้นเลยเอาจริงๆ
เออ
ตอนแรกปิดใจมาก
อืม
จนล่าสุดเนี่ยได้มาเจอน้ำหอมนี่เลย กลิ่น summer แม่
ยังไง
มันหอมจริง ๆ แม่มันเป็นกลิ่นน้ำหอมที่หนูอาจจะเป็นจริตหนูอ่ะพอหนูอ่ะแม่ขออนุญาตนะแม่นะอ่ะเนี่ย
อืม อืม
เสร็จปุ๊บเนี่ยแม่ส่องฟึดพอแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ย มันหอมแล้วมันชื่นใจจริง
อืม
ๆ เลยอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าแม่วันนั้นอ่ะ
อืมหอมแบบ หอมมาก
Madame Fin เขาไปออกรายการหนู
ค่ะ
หนูก็เลยบอกว่าพี่คะหนูขอซื้อได้ไหม
เออ
แต่ว่าพี่ไม่ต้องส่งมานะ เพราะหนูไม่อยากรีวิวให้พี่ฟรี
อาๆเออ
แต่หนูชอบกลิ่นมันแม่เชื่อไหมหนูอะไปถ่ายรายการกับนิกกี้อะ
อือๆๆ
หนูฉีดนะ Madame Fin ปุ๊บลงทะเล ไม่บอกหนูว่านั่งเรือหางยาวลงทะเลไป
เออ
ปรากฏว่า อีนิกกี้มันมาอยู่หลังหนูมานวดหลังหนูอะแล้วก็พูดกับหนูว่าพี่แอนมีคนเคยบอกไหมว่าพี่เป็นคนตัวหอม
เออ เออ
แม่เท่านั้นแหละมาดามฟินคือยืนหนึ่ง
เพราะอีนี่ไม่โกหกนะ
ใช่เหม็นก็คือเหม็นไงแม่มันชอบดมจักแร้ผู้หญิงใช่ไหม
เออ เออเออ ใช่ใช่ใช่
หนูก็แบบโอ๊ยแต่ละเจออีนิกกี้ก็พ่นมาดามฟินปรากฏว่าพ่นเสร็จปุ๊บมันบอกพี่มีคนเคยบอกไหมพี่ตัวหอมเท่านั้นแหละแม่หนูแบบยืนหนึ่งไว้ใจมาดามฟินไม่ว่าจะตากแดดนะคะขนาดไหนนะตากลมขนาดไหนเนี่ย
เออ
หอมติดทนนานและยิ่งโดนเหงื่อยิ่งหอมกลิ่นใครกลิ่นมันกลิ่นดมแบบนี้นะแม่อาจจะดูเหมือนกันแต่ว่าเวลาอยู่ที่ตัวใครเนี่ย
อืม อืมอืม
มันจะมีกลิ่นกายของแต่ละคนฟีโรโมนของแต่ละคนผสมไปปุ๊บ่มันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครคือที่
อ่ะใช
happy สุดๆนี่นะคะคุณผู้ชมขาเราก็ไปดูนะเขาเนี่ยนะได้รับการรับรองจาก
ค่ะ
IFRA
อืม
ซึ่งเป็นแบบว่าสถาบันน้ำหอมนานาชาตินะคะ
อือฮึ
ที่เขารับรองว่ามาดามฟินเนี่ยมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์
เออ
เฉพาะตัวคุณใช้ไปเลย
นี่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 ใบรับรองชัดเจน
นี่ถูกต้อง แอร์ไม่ได้พูดมั่วๆนะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าแอร์มีอยู่3กลิ่น3กลิ่นนี้7วันใช้ไม่ซ้ำกันเลย
ค่ะ อ่ะถูก
วันนี้ใช้ summer เดี๋ยวฉีดผสมกับ finale เดี๋ยว
คือสามารถที่ชอบเนี่ยคือสามารถฉีดผสมกันได้นะ
ใช่
แล้วคุณก็ mix เป็นกลิ่นใหม่ในแต่ละวันได้ทั้งหมด3ขวดแบบนี้เนี่ยก็สามารถทำได้ถึง7กลิ่นด้วยกันนะคุณผู้ชม
ถูกต้องแล้วค่ะและที่แอร์ happy นะแอร์คิดว่านะมาดามฟินเขาคิดมาดีแล้วแม่ว่าน้ำหอมของเขาเนี่ยทนกับสภาพอากาศเมืองไทย
อืม อ่ะใช
ไม่ใช่อากาศแบบยุโรปเมืองหนาวมาแล้วฉีดปุ๊บแล้วมันไม่อยู่
่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะแอร์อยากให้ใครหลายๆคนที่ยังไม่เปิดใจเหมือนแอร์ในตอนแรกเนี่ย
อืม
ตอนนี้หยิบมือถือขึ้นมาเลยดีกว่านะคะเพราะว่าอยากจะให้คุณ
อืม
add ไลน์มาก่อนเลยวันนี้แอร์มีโปรโมชั่นมาฝากเด็ดมากๆนั่นก็คือ
ค่ะ
add ไลน์มาเลยนะคะที่ @fin56 ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อืม
หรือจดเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะที่ 02 030 0033 คุณตั้งใจฟังโปรโมชั่นวันนี้ดีๆนะคุณผู้ชมค่ะปกติเนี่ยน้ำหอมมาดามฟินนะคะ2ขวดปกติราคาเกือบ
ค่ะ ค่ะ
3,000 บาทวันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ 1,990 บาทเท่านั้นค่ะแต่คุณผู้ชมเมื่อกี้แอร์บอกให้คุณผู้ชม add ไลน์แล้วใช่ไหมเฉพาะคุณผู้ชมที่สั่งมาตอนนี้เลยนะคะรับฟรีน้ำหอมอีก1ขวดนะคะแล้วก็โลชั่นน้ำหอมอีก3หลอดรวมทั้งหมด6ชิ้นปกติเกือบ
ใช่ โห
6,000 บาทวันนี้จ่ายเพียงแค่ 1,990 บาทเท่านั้นเท่ากับวันนี้คุณซื้อ2แถม4รวมทั้งหมด6ชิ้นสุดคุ้มไปเลยนะคะอย่าลืมนะคะ
อืม
add ไลน์ได้ที่ @fin56 หรือว่า 02 030 0033
ค่ะซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะคะถ้าเกิดคุณเห็นตามออนไลน์หรือการซื้อทั่วๆไปคุณก็จะไม่ได้โปรโมชั่นเยอะขนาดนี้
ไม่ได้ขนาดนี้
นะคะแล้วก็ที่สำคัญตามตลาดนั้นอันนั้นของปลอมนะคะต้องขอเรียนชี้แจงอย่างนี้เลยเพราะว่ามาดามฟินเขาดังมากดังนั้นถ้าจะซื้อของจริงนะติดตัวทนนานๆเนี่ยนะคะต้องซื้อทางเนี่ยหน้าจอทีวีตอนนี้เลยถือว่าถูกมากๆเลย 1,990 บาทเท่านั้นโดยเฉพาะตัวโลชั่นอันนี้ก็เลิศเลยเช่นเดียวกัน
ใช่ ใช่ คุณแม่อยากจะเดินไปให้แม่หอมอ่ะอยากให้แม่ดมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ฉันไม่ดมผู้หญิง
แม่คือคุณผู้ชมโลชั่นคือมาดามฟินอ่ะเขาดังในเรื่องของน้ำหอมอยู่แล้วพอเขามาทำเป็นโลชั่นน้ำหอมมาแม่
ใช่
มันเหมือนหอมคูณสอง
อืม
แม่อันเนี้ย
อืมอืมอืม
อุ้ยทาได้ทั้งตัว
นั่นนี่อันนี้อ่ะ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 
ทุกซอกแม่ทุกซอก
ทุกซอกเลยนะ
ทุกซอกทุกมุมแม่จะหอมตรงไหนอยากให้ตรงไหนหอมแม่จัดไปเลยจะบอกอันน้ำหอมเราอาจจะไม่กล้าฉีดทุกซอกใช่ไหมแต่โลชั่นแม่ได้ทุกซอกเง้คุณผู้ชมค่ะคือต้องบอกว่า
เออ อ๋อ นี่
สิ่งที่แอร์ชอบนะคุณผู้ชมมาดามฟินเนี่ยเขาจะมี
ชุ่มชื้น
character ของน้ำหอมแต่ละกลิ่นที่มันไม่เหมือนกันชื่นใจไหม
เออหอมชื่นใจแล้วที่ เขาบอกว่าถ้าเกิดทาโลชั่นเสร็จแล้วก็พ่นน้ำหอมต่อคุณเอ้ยติดทนนานกลิ่นหอม่ฟุ้งกระจายมากเลยดังนั้นวันนี้โปรโมชั่นย้ำเลยค่ะ
ใช ได้เลยค่ะปกตินะคะน้ำหอมมาดามฟินนะคะ2ขวดเกือบ 3,000 บาทวันนี้จ่ายเพียงแค่ 1,990 และเฉพาะคุณผู้ชมที่โทรมาตอนนี้เลยนะคะคุณผู้ชมหรือว่า add ไลน์มานะคะคุณเนี่ยจะได้น้ำหอมแถมไปอีก1ขวดพร้อมโลชั่นอีก2หลอดรวมทั้งหมด
3หลอดค่ะ
3หลอดนะคะคุณผู้ชมค่ะรวมทั้งหมด6ชิ้นนะคะปกติเกือบ 6,000 บาทวันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ 1,990 บาทเท่านั้นนี่ตรงเซตนี้เลยนะคุณผู้ชมค่ะทั้งเซตนี้นะสนใจนะคะ
ข้างหน้า
add ไลน์มาเลยค่ะที่ @fin56 หรือว่า 02 030 0033 เนี่ยโทรเข้ามาเต็มเลย
โดยเฉ พาะในวันนี้นะคุณจะได้น้ำหอมขวดพิเศษคือตัว summer
แม
เพราะว่าใครที่ซื้อในส่วนของมาดามฟินมานานแล้วเนี่ยนะคะแต่ในส่วนตัว
่
summer เนี่ยนะวันนี้คือตัวแถมพิเศษเลยนะซึ่งตัวนี้เป็นกลิ่นมาใหม่ล่าสุดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ ใครๆก็ติดใจนะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราเอามาแถมเลยนะเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆในรุ่น summer นะคะกับสีส้มอันนี้แอร์รู้สึกว่าทาเขาเรียกว่าฉีดแล้วเนี่ยมันให้ความรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่หวานดูแบบมีเสน่ห์ดูแบบว่ามีใช่ดูมี energy นะคะคุณผู้ชมค่ะและอีกอย่างหนึ่งที่แอร์อยากจะบอกคุณผู้ชมก็คือโลชั่นน้ำหอมของมาดามฟินปกติไม่ขายค่ะ
อืม เออ สดใสหน่อยๆเออ อ่ะ
ไม่มีขายถ้าคุณไปหานะไม่มีขายวันนี้เขาเอามาแจกเลยเพราะฉะนั้น6ชิ้นนี้คุณผู้ชมปกตินะคะราคาเกือบ 6,000 บาทวันนี้จ่ายเพียงแค่ 1,990 บาทคุณหยิบมือถือขึ้นมาเลยก็ได้สแกน QR code นะคะคุณผู้ชมที่หน้าจอนี่ที่คุณเห็นเลยนะคะหรือ
ค่ะ
add ไลน์มาเลยที่ @fin56 หรือว่า 02 030 0033 มั่นใจเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าวงการคือนักแสดงทั้งวงการใช้อะแม่
ค่ะ ใช้ทุกคนนะคะเพราะว่าตอนแรกก็ไม่เปิดใจนี่หรอกแต่พอ่เปิดใจปุ๊บติดใจกันทุกคนเลยค่ะดังนั้นวันนี้โปรโมชั่นพิเศษยังไงถ่ายรูปหน้าจอไว้ก่อนก็ได้นะคะหรือที่
ใช
LINE @fin5602 030 0033 กับโปรโมชั่นพิเศษนี้ 1,990 บาทคุณรับไปทั้งหมดที่คุณเห็นหน้าจอในขณะนี้เลยนะคุณผู้ชมนะโดยเฉพาะน้ำหอมรุ่นพิเศษรุ่น summer นะคะ
ถูก
ตัวเนี่ย
ถูกต้องแล้วค่ะแม่ ถูกต้องอย่างที่แอร์ถืออยู่
กลิ่น summer
แม่เนี่ยเชื่อป่ะไม่ได้สระผมมา7 วันแล้วนะแอร์
เดี๋ยวฮะ
ฉีดน้ำหอมเอา
ใจ
ถ้าสระผมนะคุณผู้ชมค่ะมันอยู่นานจริงๆ
คุณลูกค่ะ
เมื่อเช้าเนี่ยช่างทำผมไดผมนะบอกทำไมหอมจัง
นี่เขา รู้ความลับกันหมดเลยเขารู้ความลับกันหมดเลยเอาเป็นว่ายังไงก็ตามนะคะยังไงรีบ add ไลน์หรือว่ารีบโทรมาที่ 020300033 นะคะ 1,990 บาท คุณจะได้ทั้งหมดนี้ไปเลยนะคุณผู้ชมนะแล้วก็ผสมกลิ่นกันได้อู้หอมตลบอบอวนเจ้าค่ะ
ถูกต้องแม่ช่วงนี้ฝนตกใช่ไหมผ้ามันชื้นเอาให้มาดามฟินช่วยหน่อยจ้า
เอ อฉีดเข้าไปได้เลยอยู่ได้ทั้งวันจริงๆนะคุณผู้ชมนะอากาศจะเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนก็จะอยู่ได้เช่นเดียวกันนะคะ
อีกอย่างหนึ่งที่ฝากเอาไว้ค่ะคุณผู้ชมคะต้องระวังของปลอมด้วยนะของแท้เนี่ยมีแค่ในทีวีเท่านั้นแล้ววันนี้แอร์เอาโปรโมชั่นมาฝากแล้วเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมนะรีบ add ไลน์หรือว่าโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ 1,990 คุณจะได้ไปเลย6 ชิ้นที่คุณเห็นอยู่ add มาเลยค่ะที่ @fin56 หรือว่า 02 030 0033 ค่ะ
ค่ะทั้งหมดนี้นะคะ 1,990 บาทเท่านั้นนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับน้องแอร์ที่มาบอกเคล็ดลับเสน่ห์ของน้องแอร์ให้กับเรานะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะแม่อยากฝากเอาไว้ว่าของดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องแพงนะคะ
ค่ะ เอาละหมดเวลาลงแล้วสำหรับวันรับแขกนะคะพบกันใหม่ในตอนเที่ยงค่ะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ